ဂီၤလၢအဂ့ၤ ပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိ, ယဲတိၢ်နီၣ်သးဒ်နီၤ, လဲၤအီၣ်ဆီညၣ်ထီၣ်လီၤ.
ဆီညၣ် လၢထံခါ, ဘၣ်ကျီဝဲ, လၢထံခါ, ညါကလဲၤဖီန့ၣ်,
ညါကလဲၤဖီလူခ့သး, ဖီထံအီၤဒီးဆီညၣ်မး, ဆီလၢပလုၢ်ဒၢအီၤဒိၣ်န့ၣ်,
စးဖီနၤလဲၣ်,
ကၠီလၢကီၢ်ချၢစးဖီဘၣ်နီၤ, ဝဲန့ၣ် မ့ၢ်သးထံၣ်ပအီၣ်ဝံၣ်အီၣ်ထၢမး, ဖဲန့ၣ်ညါ ပကွဲးဒၣ်ပၢ်လၢယဲ, လဲၤအီၣ်ဘၣ်တကိးလၢန့ၣ်, မ့ၢ်လဲၤဒီးဒိၣ်လၢကါလၢခံ, ကါလဲၤလၢမဲာ်ညါတခိၣ်လံ လၢကါဘုကျိညါဝဲန့ၣ်, ဘၣ်တၢ်ဘျုးဖးဒိၣ်ညါကၠီဝဲန့ၣ်, တိၢ်နီၣ်သးလၢထံလီၤနီၤ, တသး, လၢဘီလံ, นั่นเนี่ย ไม่จอนเลยเลย คูเบ้อะโตเหรอ ไปแล้วเนี่ย
ทัวร์ตีอ่ะ
เรียกเหรอ ตามจอเกเจ้า หมอเรียกหมอรู้ ว้า แล้วหนูดูให้ตื่นเลยเนอะ ให้ตื่นเราจะดูอะไร
เจ้าผู้ให้อ่ะ
เจ้าผู้ให้อ่ะ แค่ไม่ใช่เสียวหรอ ว้า ให้เราเล่นเนี่ย คือเดี๋ยวขึ้นมาต่ออีกอ่ะ
เอามาใช้ละเยอะ ลืมแล้ว ลืมแล้วกี่ที นี่อ่ะ ลืมแล้วกี่ที
เกินไก่ เกินไก่
ว้า โอ้โห ไม่เอาแล้ว ตู้ปลาหน่อยนี่ ဆိမ့ၢ်ကျိဒီးဟံၣ်မး ပှၤပှဲၤပလီၤ, ဟဲလိာ်တဲာ်ဖိမ့ၢ်မးပှဲၤပလီၤ,
คือดอที่เนี่ยจะตามเนี่ยว่า
ဆိ
မ့ၢ်လၢကျိနၤ คือကွၢ်န့ၣ်ကိးဂၤကိးဂၤ လၢပျီဒီးဟံၣ်ညါန့ၣ်တၢ်ဘၣ်
လၢပှဲၤတ
เ
ခါန့ၣ်လၢထူနုာ်ကျိန့ၣ် ဟဲက့ၤအိၣ်လၢဃိၣ်လူန့ၣ် ဖးအါလံယမ့ၢ်နီၤ, ဟဲက့ၤထီၣ်အိၣ်ဟဲလီၤအိၣ်ဃိးဘၣ်စံဃၢၤလိာ်န့ၣ်,
မ့ၢ်ကျိသ့ၣ်က့ၤထီၣ်ဃိၣ်လူတဂၤတယဲၢ်ဘၣ်, တၢ်လၢဃိၣ်လူအံၤညိမုၢ် တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါဂ့ၤ ဃိၣ်လူ, တၢ်ထီၣ်လဲၣ်,
တဘ့ၣ်ယၤဒီလီၤတဲ,
အိၣ်လီၤဆီဆီကၠီလံဒီး,
မ့ၢ်ဘၣ်, တၢ်ဖျၢၣ်ကလီၤ,
အဝံၤလၢခီၣ်ကထီဖျၢၣ်ဒံး,
အိၣ်ထီဖျၢၣ်,
အိၣ်ဒံးပၢ်န့ၣ်ဝဲ မၤဒီနံၣ်လၢကထီဖျၢၣ်န့ၣ်,
မုၢ်ကီၢ်မၤန့ၢ်န့ၣ်ကဒါသးလၢကၠီလံ, တၢ်လိၣ်ညါကလီနီၤ,
မၤဒိၣ်လၢဒီလီၤ,
ကူကိမး, အိၣ်ဒၣ်သးလၢ,
တၢ်
အိၣ်ညီနီၤ, တၢ်ကၠီတံၢ်န့ၣ် အသးန့ၣ်,
တၢ်ကၠီတံၢ်အီၤ,
တၢ်ကၠီတံၢ်အသး,
အဝဲဖးစိစး, ဆၣ်မံမး,
ဆၣ်မံမးလၢ
တၢ်တ့ဒၣ်ဖဲန့ၣ်, တၢ်ကူတၢ်ကျီ, နါစိ
No, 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 no. No, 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 no.
တၢ်လၢညါမီတကါဝဲန့ၣ်, မ့ၢ်လဲၤဆါလၢခီၣ်ထံး
တဘျဲၣ်ဘျီလီၤမၤလဲၣ် ဘၣ်ဘှါလီၤတၢ် ဘၣ်ဘျဲၣ်ခဲလၢာ်,
ကိးဒိဝဲဂၤဒ်လဲၣ်,
ဘၣ်ဘှါခဲလၢာ်,
တၢ်စံၣ်တူၢ်သဲးတၢ်ပၢလၢ သဲးဝံၤတၢ်တဂ့ၤ သဲးဝံၤတၢ်တဝါ ဒ်လီၤစဲးဖိဒီး, ဒ်လီၤစဲးဖိဘၣ်, ခံထံၣ်တၢ်အီၣ်ဘၣ်ဝဲထံၣ်, န့ၣ်လိၣ်အီၤခံထံၣ်န့ၣ် သဲးဝံၤတၢ်အဲၣ် သဲးဝံၤတၢ်တီ, အီၣ်က့ၤထူညါ အီၣ်က့ၤဆီညါ အီၣ်က့ၤသ့ အီၣ်က့ၤမ့ၤ, အီၣ်က့ၤသၣ်မူဂ့ၤ, ဂ့ၤလီၤက့ၤဘုလါဂ့ၤထီၣ်က့ၤလါဝါထီၣ်က့ၤ သဲးအါထီၣ်က့ၤ သဲးဂီၢ်ထီၣ်က့ၤ
ไม่ใช่ อันนี้ยังไม่ต้องเสิร์ฟ เสิร์ฟให้ข้างนอกก่อน อันนี้กินเหล้าอยู่ เอ๊ะ พอเวลามาชนเลย นี่นู่นน่ะ เอาสีมาดูหน่อย คนขยับไหม ขยับไหม เออ เนาะ ที่กินข้าวให้กินก่อนหนึ่งวง แล้วก็เดี๋ยวกินวงนึง
เว้ย พ่อข้าว อีแหละ ขอปาได้ว่าเป็นเล่นได้
ไปแต่ผมไม่กินเหล้า กินข้าวก่อน เสิร์ฟข้าวเสร็จนะ
ไปดูอ้อมเห็นความคุจุ อ้อมเห็นความคุจุกัน
แต่ว่าน่า จ่ายได้ครับ จ่ายได้ครับ ไปถึง 9 โมงเนี่ย
แม่อีเบ้เป็นเล็บเป็นเล็บ
ก่อนจะได้เริ่มงานกันเลย
สามกันเนี่ยแต่หมอพูดว่าละ
เนี่ยพอเนี่ย
มันเนี่ยบ่ได้บ่ด้วยผาชุย
แต่อาเกมี
จะละโด ดาวรา มรคมมา
เนี่ยลัคี ไม่เลยแต่หมอต่อไป เราจะกินนี่ ปีละบ่นี่ไงมาแต่หมอก็ละบ่
แต่พี่เตมแต่มาปีละ
ผมว่าสารมันมาชัวหัวละบ้านเนี่ยตาเบลจะต่อตีเลยตา แล้วก็ แต่ก็ท่านเราต่อตี
ช่างเลยเนาะ
เอาเบียร์แล้ว
ร่างงานนี้ได้แล้ว
ฮะ
เอาเลย
เอาเลย
ถ้าแฟนได้คนเจ้าถิ่นก็ดีดูแล support นะ อย่าอาศัยแล้วตลอด
ใช่ว่ายาอย่างเงี้ย
500หมอโอเค
แต่พอที่เป็น
ยาได้
เราจะเนี่ยโอ้ย
ลอที่กละลอที่กละ
ว่าอ๋อแหละห้อยเลยด้วย บัตรบุยอย่าควาด้วยมันเนาะ คนเลยนี่ แต่นี่ว่าจีบ่เราก็อยู่ดูแลต่อ
ดูว่ามันแต่
มาโลอ่ะจันนาไป ชินอ้อที่เนี่ยชูก็ชวนหน้า บัตรหรือไอ้ควาด้วยมัน
เดี๋ยวแล้ว
เลยที่ต่อเปลี่ยนบ่ตาบ่ใหญ่ บัตรหรือว่าด้วยมันต่อใหญ่
บ้านเลยตาจูเด้อ เลยเด็บเลยแต่ตู้ว่าจะบ่า
ขยาย
เด็บเลยไม่โดดเว้ย เอาไปบอกว่ากูเด้อกูเนี่ยไว้เจ็บคนเยอะ
ขยาย
ไอ้เด้อถ้าเด็ดตอนดื่มตาเด้อแต่ดูว่าแบบรอบพอลี
เจ้าวิว่าจะมาช่วยเหรอ
หอมเดี๋ยวตอนนี้แต่เนี่ยอ๋อมันโคจูปลาดื่มตา
มีเด็ดด้วยเรื่องว่าครูดอดูน่ะ
แกผู้เว้นได้
ว่าเดี๋ยวตาว่า
ใช่เนี่ยกว่าจ้า
ว่าครูคนหลอกดี
อันเนี้ยเนี่ย อ่ะผมมือเนี่ยโอ้เดี๋ยวว่าคือคนกันดี ผมมือว่าคือคนกันดี แกจะโดนละคี
ว่าคือคนเนี่ย ว่าคือคนละผู้ใหญ่เยอะเลย
แต่ละแต่มึงน้อยอ่ะ
แล้วมึงเลย
แต่ว่าเนี่ยฮัตเตตาเนี่ย
แต่ว่าเนี่ยว่าก็เกิดความมือเลยล่ะว่าการตลกความมือเลย เลยว่าคือคนละซอ ลอลี เจเนี่ยพลาดเลยจ้า
ว่าคือโคโค่เลย
บ้าเลยบ้าเลยว่ะ คันนี้ขอตัวเลยขอไม่ขอเลย
ว่าคือตัวมา พัดที่บอบาเลย
เจ้า
ที่บอบา
ดี
เนี่ย
โอ้เลยหอยโยกับมาอ้อมไม่ด้วยต่อที่อ้อม
โอ้ยเนี่ยจ้า มากกว่าแก เฮ้ยเด็กอะไรอ้อบ้าอ้อบ้าช่วยคนที่บ้านเลย
อ๋อลี
น้องมันมาจัดนะตอนนี้
บัตรดิเนี่ยพันแล้วพอกไว้เนี่ยพันแล้วพอกไว้แล้ว
เอาแม่มาเบียร์เนาะลูกเนาะ
อ้อวีอ้อวี
ตีบอกดูวันละเนาะ
เอาน้องน้องเนาะ พอตีตีแล้วพอไม่ที่แล้วเนี่ยพอเพราะว่าอะไรต้อมเนี่ยเดี๋ยวเลยที่ดอชอนยาเกลหรอวะ
สักกี่ดูหรือว่าอะไรกัน
တၢ်လၢ ဆဲဝါတၢ်ကၠိ ကိးဒၣ်တၢ်တဂၤ တၢ်ဘီအူ
လီၤတံၢ်ဧါ,
လီၤတံၢ်ကျါ, ဖဲန့ၣ်ထံဆး,
ထံဆး,
အီလံ အီလံ အီလံ, ဆၢထိၣ်အီလံ ဆၢထိၣ်, ထံဆးထိၣ်,
လီၤတံၢ်လီၤလံ,
လီၤတံၢ်လီၤလံတမံၤလီၤနီၤ,
ဘၣ်ဂီၢ်မးမးနၤ,
မ့ၢ်မး,
အိၣ်မးခံခူခံခူ တခူအယၤဘၣ်,
ဘၣ်န့ၣ်လီၤဝဲန့ၣ် ထံဆး ထံဆး,
လဲၤ မၤလိက့ၤသးပပၢမီၤ,
ဝဲန့ၣ် ဘၣ်ဒီးဝံၣ်ဆၢနၢမူ,
လိက့ၤသးတၢ်အီၣ်လၢခံလၢပျၢၤလံ,
ဝဲန့ၣ်
မ့ၢ်အါဘၣ်မ့ၢ်ယၢၤဘၣ်န့ၣ်, မ့ၢ်ယၢၤဘၣ်, မ့ၢ်ပျီန့ၣ်, ဟဲကၠီမုၢ်လီၤမူ မ့ၢ်ဒိၣ်လဲၣ် မ့ၢ်နီၢ်ကဲးဘၣ် မ့ၢ်ပျီလံ,
အီၣ်ဝဲန့ၣ်, အီၣ်တဒူၣ်တဒူၣ်တဒူၣ်, အိ လၢမ့ၢ်ကပၢၤမးခံ, လၢကၠီန့ၣ်,
မ့ၢ်ပျီပျီ
ဝံၤဝံၤဘၣ်
เรากินไม่เยอะเลย ตักสองรอบสามรอบนู่นน่ะ
တၢ်မ့ၢ်ထံကပၢၤဆၢလၢ လၢဝဲခိၣ်ကပၢၤလီၤနီၤယဲလၢၤဘၣ်.
အကီကီ ဝံၤဒီးလံနီၤ, အပှၤကီ,
ดูเราต้องดูเราต้อง
ဟဲက့ၤအီၣ်ဘျဲၣ်န့ၣ်, ကးပျံၤကန့ၣ်န့ၣ် ဟဲက့ၤ
ကးပျံၤ
အိၣ်မုာ်ယုၢ်လီၤဘၣ်, ဘၣ်တၢ်ဘျုးကၠီလၢကီၢ်ချၢက့ၤ, အဝဲ support
ครับผม
ตอนนี้มึงเนี่ย
ตอนนี้พี่อยู่ไหนครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ไว้เนาะ
อ๋อ เดี๋ยวผมจะ
လၢခံဝဲလီၤနီၤ, บ๊ายบาย.